ดีครับผม Inn Sarin ครับผม เป็นนักแสดงครับผม
เข้าเรื่องกันเข้าเรื่องกันนะ
ค่ะ
ถามฝั่งนู้นก่อนเลยอินนะครับ
ครับผม
เขาถามมา
อ๋อ
ตอบไงดี ไม่ว่าจะหน้าไหนเนาะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนน่ารักทุกวันเลยเออ
ผมไปไม่เป็นเลย
พี่แบมถามอินอะไรอย่างนี้ได้อย่ามาถามหนูแบบนี้นะหนูเขิน
เออดูเขินเลย
อย่าว่างั้นนี้เลยตอนนี้เขินน้องมากเพราะหน้าฟ้าหันไปมองทีก็เขินค่ะ
จริง จริง จริง
เนาะน่ารักจริงๆนะเอ้าพูดถึงผลงานซี
คุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ พระภูครับผม คือเรื่องของ production ล่ะครับมันคือเรื่องของ production แล้วแต่แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก้าวกระโดดมากก้าวกระโดดมากๆจะเห็นเลยว่าทุกๆปีซีรีส์วายของเราคือ production ก้าวกระโดดมากสามปีที่แล้วเราเคยพูดว่าเราอยากเห็น production เจ๋งๆเห็นบทเจ๋งๆในซีรีส์วายมันมาหมดแล้วนะ
มาแล้ว
มันมาเรียบร้อยแล้วแล้วมันมาเร็วมากก็เลยคิดว่าคิดว่าเป็นการต่อยอดแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วก็บ้านเราเนี่ยเมืองไทยเราเองก็เป็นสังคมที่เปิดกว้างอยู่แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดทุกคนช่วยกันสนับสนุนแบบเนี้ยก็ไปได้เร็วแล้วก็ไปได้ดีแน่นอนครับผม
มาถึงไวมาก เนอะครับผมอ่ะงั้นอยากถามมุมมองของพี่ๆทั้งสองท่านถึงเรื่องที่มีแบบบทไหนที่อยากเล่นไหมหรือ character ไหนที่แบบอยากให้มีในซีรีส์วายเท่าที่เราดูมายังไม่เคยเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ย
รอฟังรอฟังเหมือนกัน
เออเออเออในมุมจากนักแสดงจากเบื้องหน้าบ้าง
แต่พูดตรงๆนะครับอินในฐานะแสดงอินได้หมดเลยอ่ะอินอยากรู้ว่าขอถามได้ไหมครับผู้จัดกับผู้เขียนครับผมอยากให้เล่นบทอะไรดีครับ
เออ อ้าวส่งกลับมาเฉยเลย
หรือว่าคนข้างล่างไหมฮะ
เออเออ
ขอซาวเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ซาวเสียงได้ดิได้ดิครับ
อินอยากรู้ว่าอินเล่นบทอะไรดีครับผม
มีแล้วหนึ่ง ถามว่า
หนูขึ้นมาไหมเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
ซึ่งหนูมองว่าจริงๆแล้วความความเป็นอิน หนูมองว่าตอนแรกที่เปิดตัวว่าอินเล่นคุณหมีปาฏิหาริย์ตื่นเต้นมาก ได้แอบดูเต้าหู้ตลอดเวลา
อืม
สิ่งถูกไหม ถูกไหมแล้วซึ่งเต้าหู้เนี่ยในการ present ของอิน หนูมองว่า inner ของอินเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างมากๆที่ มันน่าสนใจ เขาเป็นนักแสดงที่ ถ่ายทอดออกมาได้ดี อันนี้ชมจริงๆนะ เออจริงชอบ หนูว่าอินเล่นได้ทุกบทบาทเลย อยากเห็นเรื่องในรบกวนทวิตมาบอกนะเดี๋ยวจะติดต่อเขาไป
อ่า
พูดแล้วนะพี่ชีวิน
พูดอยู่แล้ว
แต่อันนี้สนับสนุนจริงในฐานะนักเขียนเลยนะคะใช่เขาเป็นทุกอย่างที่นักเขียนต้องการ
ใช่ไหม ถูกต้อง
อันนี้เรื่องจริง
เอาจริงคือนักเขียนทุกคนถ้าเกิดสมมติได้อินพิธามาคือจบแล้ว
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ข้างหลังกับน้องแล้วน้องเดินมาสวัสดีครับพี่เมย์เอาตายแล้ว
จริง คือวันนี้เขาแล้วเป็นอย่างเงี้ย เขาควรเป็นแฟนหนูและเขาก็ควรเป็นแฟนฉันค่ะ ตายละจบ
แหมพอบอกให้แบบเปิดฟรีแล้วจินตนาการมาเลยนะว่าโอ๊ยแบบว่า
จริงๆพี่แอมเนี่ย ก็ถูกต้องนะ เอาจริงๆแล้ว
หรือว่าหรือว่า
หรือเอาจริงๆมีความลับอย่างหนึ่งไม่รู้พี่แบมหรือเปล่าฉันเคยติดต่อเธอไปด้วยนะ
หรอ
รู้ปะเนี่ยเออพี่ชาติ
พี่ชาเอาเหรอฮะอ๋อ
ใช่ พี่แบมแล้วใครอยากเห็นพี่แบมเล่นซีรีส์วายขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะอ่าอ่าอ่า ยังไง
อืม
ยังไงพ่อ
ยังไง
ว่าในฐานะนักแสดงที่อยู่กับผู้จัดผู้กำกับ production มาเนี่ย budget ที่เมืองไทยมีอ่ะกับสิ่งที่ได้อ่ะบ้านเราคือ the best อินกล้าพูดเลย
อืม
บ้านเราคือ the best ทำออกมา product budget มีเท่านี้ production ไปแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ถ้าเกิดเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้น จากผู้ใหญ่มากขึ้น เรามี budget เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเราอินว่าโห อินว่าศักยภาพของผู้จัดบ้านเราคือไปได้ไกลแบบไกลเกินจินตนาการเลยนะครับอินว่า
เป็นเป็นประเด็นที่ที่พูดแล้วเห็นภาพเลยนะฮะเพราะว่ามันก็ต้อง ที่เขาบอก compare apple to apple นะคือมันต้องเปรียบเทียบเหมือนกัน
ใช่ใช่
บนพื้นฐานของ budget เดียวกันที่เรามีอาจจะมีจำนวนจำกัดแต่โอ้โหทำออกมาได้ดีมากเนอะเยี่ยมมากครับผมและหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือนักเขียนนั่นแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยทราบ
ฝากซีรีส์วายก่อนแล้วกันฝากก็ฝากวงการซีรีส์วายไว้ในดวงใจของทุกคนแล้วกันครับก็เชื่อว่าชอบแล้วก็คอยสนับสนุนกันอยู่แล้วก็เป็นแรงใจที่สำคัญที่สุดของพวกเราจริงๆนะแล้วก็ทุกคนไม่ได้สำคัญแค่กับพวกเรานะทุกคนเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ให้กับซีรีส์วายไทยแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนของประเทศนี้ด้วยครับผมก็
ใช่
ฝากสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Inn Sarin ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากร้านฝากร้านฝากร้าน
อ๋อฝากร้าน Holiday Pastry ครับผมเปิด flagship store ครับ
อ่า
เปิดวันนี้วันแรกครับผม
วันนี้วันแรกเลยว้าวยินดีด้วย
ใช่ ร้านร้านคาเฟ่ของอินเนี่ยไม่ใช่กินอย่างเดียวนะมันมีอะไรให้เล่นถูกไหมเวลาเราสามารถส่งมือถือได้เนี่ยมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นด้วยและบางเมนูมีน้ำหอมด้วยอ่ะ
รู้ได้ไงฮะ
ตัวจริงป่ะ
ก็ติดตามไงเออ
ติดตาม
บอกแล้วว่าชอบจริงๆก็บอกแล้วว่าร้านเขาต้องไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินเดี๋ยวจะไปกินนะ
โอ้ต้องมีผลงานด้วยกันแล้วล่ะอย่างเงี้
เออ เออ
ยังไงดีฮะพี่แบ
ย
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมเออ
ม
ต้องมีผลงานด้วยกันแล้วล่ะสี่คนนี้
สี่คนนี้อ้าวพี่แบม
สามสามสาม โอ้วันนี้ขอบคุณมากๆครับเป็นทอล์กที่สนุกสนานมากๆแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างถ้าเราจะโตไปมากกว่านี้มันไปได้ศักยภาพมีเยอะมากแล้วก็ต้องการทุกภาคส่วนเลยแหละนะทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนทุกๆคนเลยนะที่คอย support แล้วก็สนับสนุนให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพสูงมากกับประเทศไทยนะฮะกับซีรีส์วายนั่นเองขอบคุณพี่ชีวินนะฮะพี่เมเม่ Inn Sarin ครับขอเสียงปรบมือด้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณครับถ่ายรูปการถ่าย
เออน้องออกมาจากไหนเนี่ย สามคุณครับปล่อยได้เลยครับพี่ตุ้ย ใหญ่นะครับ สำหรับบัตรไอเอสที่ยังไม่ได้เข้าพื้นที่นะครับอาจจะต้องมา